สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมา แกะบอนสีที่เราขอแบ่งปันมาจาก สวนณรงค์บอนสี อำเภอรัษฎาจังหวัดตรังนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ขณะที่ถ่าย คลิปนี้นะคะก็เป็นวันที่ 29 เนาะ ยามเย็น เพราะว่าเขาเดินทางมานะคะ ถึงช่วงกลางวันเราก็เอาเขาออกจากกล่องพัสดุก่อน แต่ยังไม่ได้แกะเขาออกมาทั้งหมดนะคะ สวนณรงค์บอนสีมีทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ที่เราขอแบ่งปันมา การแพ็ค อย่างดีแน่นหนา ยุงก็เริ่มมาแล้ว แกะบอนสีหน้าฝนตอนค่ำๆก็อย่างนี้ค่ะ ป้ายชื่อไม่ได้เอามาด้วยไม่มี อ๋อมีไหมไม่มีค่ะ แต่หน้าเขาสวยมาก ตัวนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะนี่ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ต้องค้ำเนาะ แช่น้ำอย่างเดียวค่ะ ต้นแรกผ่านไปแล้ว ต้นที่สอง ในคลิปถัดไปนะคะ จะมาแจ้งให้รับทราบอีกทีว่า บอนสีที่ได้มาจากสวนณรงค์บอนสีมีชื่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องไปดู ในไลน์อีกทีค่ะ เพราะว่า เราเขียนไว้อยู่เนาะ ว่าเรา ขอแบ่งปันต้นอะไรมาบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่มีป้ายชื่ออย่างนี้ เราจะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่า หน้าตาบอนสีเขาก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ เนี่ยแต่ตัวนี้น่าจะเป็นก้าวทับด่าง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อากาศก็เริ่มมืดครึ้มเข้ามาแล้วนะคะ เพราะมันเป็นช่วงเย็นเนาะ นี่ค่ะ ก้าวทับด่างของเรา จากสวนณรงค์บอนสีค่ะ งามๆเลย แช่น้ำแช่น้ำ ต้นถัดมา คืออะไรมาดูกันนะจ้ามาดูกันนะจ้า ตัวนี้จำได้ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า พิจิตรจินดา <laughs> จำได้แต่ต้องนึกนะคะ เพราะชื่อเขา เป็นบอนสีที่เราชอบนะคะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเดี๋ยวไปดูลักษณะอีกที พื้น เขียวป้ายแดง หรือพื้นแดงป้ายเขียวก็ว่ากันไปเนาะ แต่เราชอบแบบนี้ จะเอาแบบนี้สไตล์นี้แหละ เอาใยสังเคราะห์ออกก่อนเนาะ พี่เขาก็ห่อหุ้มมาไม่ให้ ต้นไม้บอบช้ำ ระหว่างการขนส่งนะคะ เรียกว่าเป็นการกัน กระเทือนกันกระแทกนะคะ นี่แหละค่ะ พิจิตรจินดาค่ะ จากสวนณรงค์บอนสีนะคะ ต้นถัดไป ตัวนี้ชื่อว่าเพชรจอมทองนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ นี่ เพชรจอมทองหน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้ เรามีเพชรจอมทองจากสองสวนนะคะ สวนแรกก็อัสดาวุฒิบอนสี ส่วนที่สองที่เราขอแบ่งปันมานี่ก็คือ สวนณรงค์บอนสีอำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง เอาวัสดุห่อหุ้มออกให้หมดก่อนนะคะ ออกหมดแล้ว ใบล่างๆที่เหลืองก็เอาออกนะคะ เหลืองจากการเดินทางเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใบใหม่เขาก็มา สวยไหมคะ เพชรจอมทองค่ะ แช่น้ำแล้ว ต้นสุดท้าย จากสวนณรงค์บอนสีนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด5ต้นเนาะ มาดูกัน จำชื่อไม่ได้หรอกค่ะ แต่สวยแน่นอน สวยตั้งแต่เห็นในไลฟ์แล้วนะคะ นี่ ยุงนะคะ เกาๆคันๆ นี่ค่ะอย่างสวยเลยนะคะ ใครว่าไม่สวยเราว่าสวยค่ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ ใครว่าบ่งามข่อยว่างาม ค้ำไว้ก่อนนะคะ มีไม้ค้ำก็ค้ำนะคะ กลัวว่าเขาจะ เวลาเราแช่น้ำแล้ว เขาจะงนเงนนะคะ ก็ค้ำเขาไว้ก่อนเนาะ เรียบร้อยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ นี่คือบอนสี ทั้งหมดนะคะ ที่ F มาแบ่งปันมาจากสวนณรงค์บอนสีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ